สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับ ซึ่งวันนี้ ถึงคิวของ เบอร์เซอร์เกอร์ แล้วนะฮะ โอเค วันนี้เราจะเล่นเป็นอะไรดี เป็น <laughs> เอาเป็นดาบใหญ่สายน้องหมาแล้วกันนะฮะ พอดีว่า ไม่มีอะไร <laughs> พอดีผมอยากจะเล่นแบบอะไรสบายๆนิดนึงเนาะแบบ damage จัดๆ แล้วจบง่ายๆดูนะฮะ พอดีว่าช่วง วันสองวันที่ผ่านมาผมทำคลิปสะสมไว้หลายคลิปเหมือนกัน เพราะว่า บางวันผมก็ได้ไม่ได้เล่นชนะทุกวันนะ บางทีแบบคลิปมาก็ไม่ได้สวย ผมก็ได้ไม่ได้เอาลงนะฮะ ผมก็เลยพอมีเวลาก็ทำคลิปลงไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บ สรุปเมื่อกี้ผมจะพูดอะไร อ๋อ คืองี้ พอทำคลิปไปนานๆเข้าปุ๊บเนี่ย มันเริ่มเครียดฮะ เริ่มเครียดว่า เอ้ย มันเล่นยากไง เกมมันยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่า เราไม่ได้เล่นสายที่มันโกงที่สุดสำหรับอาชีพนั้นๆเนาะ <laughs> อย่างเช่น Ranger เงี้ย ถ้าสมมุติเขาเล่นแบบเป็นสาย Steel Goobert อะไรเงี้ย แล้วก็สอง Fortuna Hope อะไรเงี้ยสองไอ้ธนู Fortuna ใช่ไหม มันก็จะเก่งมากๆเลยนะฮะ ผมก็เลยว่า เอ้ย เดี๋ยวขอ ช่วงนี้ขอแบบอะไรที่มันกินง่ายๆ <laughs> กินง่ายๆ กินง่ายๆ ลากง่ายๆ ดูนะฮะ ว่า เอ้ย มันจะไหว มัน เขาเรียก relax ตัวเองงี้ดีกว่า relax ตัวเองบ้างนะฮะ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งอาจจะแบบว่ามีสายแปลกๆมา แล้วก็จะเล่นสาย meta ที่แบบว่าเล่นง่ายๆ ชนะง่ายๆบ้างนะฮะ เดี๋ยวไม่ใช่แบบเฮ้ยเล่นเกมเล่นไปเล่นมาแทนที่จะเล่นคลายเครียดกลายเป็นเครียดกว่าเดิมเนาะ <laughs> ก็ไม่ไหวนะฮะ ปุ๊บ เอ้าแพ้เฉยโดนก้อนหิน <laughs> โดนก้อนหิน แล้วก็อันนี้มา อันนี้มาแล้วก็ตึ๊ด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  โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อของจนกว่าดาบใหญ่จะออกมาเนาะ จนกว่าดาบใหญ่จะออกมา โอเค อันนี้วางไว้ท่านี้ ท่านี้ครับ อันนี้วางตรงนี้แล้วก็ ไปกันต่อฮะ น่าจะแย่งกันไหม 0.5 กับ 0.7 นิดนึง นิดนึง แย่ง stamina กันนิดนึงฮะ โอ้ ฝ่ายตรงข้ามแรงนะเนี่ย แรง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  ดูดิ 16 แล้วฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ สำหรับต้นเกมเขาแรงมากครับ ผสมธนูเสร็จแล้วอ่ะ เอาโอเค วางตรงนี้ฮะ ไปกันต่อฮะ เมื่อกี้เราจะเล่นสายน้องหมาใช่ไหม สายน้องหมาแล้วก็ดาบใหญ่นะฮะ ดาบใหญ่ แต่ก็ ทำไมผสม hero sword มาเพื่อ เร่ง damage ช่วงต้นเกมนะ เนี่ย เขาก็จะบวก damage ไป9เพราะเขามี2ดาวใช่ไหม หรือใช่ หรือใช่ หรือยังไง อันนี้6ถึง9ใช่ปะ เดี๋ยวผมดูให้ชัวร์6ถึง9ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแง่มีคู่ ชึบขุดออกมาก็ขายไป6ถึง9 7อ๋อ มันบวกแค่2ฮะ บวกแค่2 สตีลคูเบิร์ดแล้วก็นี้ อันนี้ไม่ใช้เนาะ แต่อันเนี้ยน่าจะใช้ฮะ ซื้อมาใส่ก่อน reroll 1ทีมีแส้มีอันนี้ ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ เดี๋ยวนะ2บาท อันนี้3บาท ผมขายบลูเบอรี่ฮะ เกมนี้เราไม่ใช้บลูเบอรี่นะครับ ไม่ใช้เนาะ อันนี้วางตรงนี้ ชึบ เอาวางท่าไหน วางท่านี้1 2 1 1 1โอเค อันนี้วางท่าไหนดี วางท่าวัด ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ ได้ไหม อันนี้ <laughs> ไปโดนอันนี้เหรอ โอเค ยังได้อยู่ครับ ไปกันต่อฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ดาบใหญ่หรือเปล่านะ เพราะว่า 2-3 เกมนี้ ขนาดแบบว่าเล่นสายที่แบบว่าน่าจะแรงนะ แต่บางทีแบบ ขวานออกมา2อัน3อันเนี้ย ขวานเพื่อรวมเป็น double axe แต่เราไม่ได้เล่น double axe อะไรอย่างนี้ ดาบใหญ่ไม่ออกมา แต่เรารอดาบใหญ่จนปลายเกมมันก็ไม่ทันนะฮะ หรือบางเกมเนี่ยเราจะเล่น double axe เนี่ยดันออกดาบใหญ่มาตั้งแต่แรกบ้างก็มีฮะ แต่วันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ดาบใหญ่นะ ดาบใหญ่ครับ ส่วน เดี๋ยววันไหนที่แบบว่าหัวสมองปลอดโปร่งเดี๋ยวจะเล่น สายแส้กันเนาะ สายแส้ไอ สายแส้เขาเรียกสายอะไรนะ ยังดีกว่า สายแส้ขโมย ขโมย ขโมย ขโมยบัฟ อันนี้เอาอันนี้มาครับ ล็อกอันนี้ไว้เนี่ยเห็นไหม ขวานออกมาแล้วฮะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้นี่ มันต้องคราฟนี่หว่าผม ได้ไงเนี่ย เอา ไว้ท่านี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ให้เขาคราฟถุงมือ เดี๋ยวนี้ เราก็ขายอยู่แล้วนะ ไอ hero sword นะ เดี๋ยวขาย <laughs> ผมดันขยับออกมา ลืม คือถุงมือก่อนครับเนี่ย เขาจะ trigger เร็วขึ้น 20% นะครับ ตรงตำแหน่งดาวเขานะ ปึ๊บ โอ้โห ทางนี้ก็ เลือดเยอะไปไหนเนี่ยเราอะ เลือดเยอะไปไหน ของเรา Battle Rage แล้วฮะ Battle Rage เราก็สับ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 ยังเสียเปรียบอยู่นะฮะ เสียเปรียบ เสียเปรียบ เสียเปรียบต้อง แล้วดูดิ เขามีการเพิ่มเลือดฮะ เด้งมาน่าเกลียดมาก เนี่ย แล้วเขามี ค่า heat นะ ซึ่งเป็น status ที่น่าสนใจมากนะ สำหรับของ เอ้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แป๊บนึงผมขอคิดก่อน ดาบใหญ่มาแล้วฮะ 14 บาท 14 ผมขายอันนี้ แล้วก็ซื้ออันนี้มาฮะ ซื้ออันนี้ แล้วก็ซื้อ เอ้ย ขายหมดเลย ขายหมดเลยฮะ เอาอาวุธขายหมด แล้วก็อันนี้มา อันนี้มา แต่อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผมต้องมีชุดเกราะอีกชุดหนึ่งนะ อันนี้วางตรงนี้ อ่ะฮะ นี่วางไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวผมขยับของแป๊บหนึ่ง อันนี้ขยับฝั่งนี้ก็ได้ ขยับฝั่งนี้ อันนี้ออก แล้วก็นี้มา อันนี้รวมไปแล้วใช่ไหม รวมไปแล้วฮะ อันนี้วาง ต้องวางท่าไหนเนี่ย ท่านี้ อันนี้วางตรงนี้ไปก่อน แล้วก็อันนี้ ยังไม่ต้องขึ้นไปนะ ยังไม่ต้องขึ้นไป ถุงมือวางตรงนี้ อันนี้วางนี้ วางท่านี้แล้วกัน อันนี้ด้วยฮะ จำเป็นนะ เพราะว่า ดาบใหญ่เราเนี่ยมีอัตราการโจมตี ความแม่นยำเนาะ ความแม่นยำที่ 90% นะฮะ 90% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาค่าลักนิดนึง อันนี้ไม่ใส่ เอาไว้ก่อนฮะ ไว้ก่อนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราคราฟขึ้นมาก่อนนะฮะ รู้สึกเหมือนหัวใจเราจะเหลือแค่2ดวงนะ แต่นี่โอ้โห กว่าจะตี <laughs> สับยิด <laughs> ขนาดโจมตี เฮ้ย เหลือ 85 ครับ โดนปิดตาฮะ ปึ๊บ Battle Rage แล้วฮะ Battle Rage ขึ้นมา <laughs> stamina ไม่พอ โอ้โห 99 คือตอนนี้ผมตีได้เต็มหลอดอะ ตีได้ครั้งเดียว อันนี้จะได้ Empower อันนี้จะได้ Empower แล้วก็ 3 น้ำ อันนี้ได้ Stamina เอานี้มาฮะ แล้วก็เอา อันนี้ อ่ะ แล้วก็ไม่มีช่อง <laughs> ไม่มีช่อง ตายละ เอายังไงดี เดี๋ยวนะ ขอจัดของแป๊บนึงฮะ โอเค ตอนนี้ช่องเรายังมีน้อยอยู่นะครับ ก็วางได้แค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อน้องมงน้องหมามาวางนะ <laughs> เดี๋ยวจัดใหม่ของพวกนี้เดี๋ยวผมต้องเอาแอบที่อื่นนะฮะ ปึ๊บ 56 ครับ โอ้ยกว่าจะโหลดเนี่ย ดาบมันยาวซะด้วยฮะ กว่าจะง้างเสร็จติดสตันนะฮะ ปึ๊บ 72 ฮะ แล้วเนี่ยต้องรอเต็มแล้วเนี่ย ปึ๊บ ตอนนี้ battle rage แล้วอะ battle rage แล้ว ต้อง2ทีอะ ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง อีกทีนึง ได้ไหม
Yeah.
โอ้โห เหลือ <laughs> เลือดอยู่หนึ่ง เลือดอยู่หนึ่ง Empower ขึ้นมาครับ ดีนะที่ซื้อแตรมา ปึ๊บ เอาอันนี้ เอามาก่อน reroll 1ที 2ที เอ้ย นี่มาแล้วครับ ของดีนะเนี่ย ของดี ของดี อันนี้เดี๋ยวผมจะกล้วยผมวางไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะผมขยับนี่ล่ะ ปุ๊บ เอาวางกล้วยตรงนี้ เอาวางได้เฉยๆตรงนี้ โอเค ไปกันต่อฮะ ต้องเอากล้วยมาช่วย regen mana นะครับ ขวดนี้มันได้แค่4นะ มันได้แค่4ครับ ปุ๊บ เร่งขึ้นมา ปุ๊บ เอามา เร่งมา5 ตึ๊ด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  สับได้แล้ว สับเข้าไป ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห 130
Yeah.
โอ้โห 108เนี่ย คือเล่นแล้วกินง่ายครับ กินง่าย อันนี้ก็ดี แต่ผมไม่มีช่องฮะ ประเด็น ไม่มีช่องเล่นฮะ ขอหาช่องก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ก็ เอา4บาทหยิบมาก่อน รีโล ปุ๊บ รีโล อันนี้มาครับ คลุยมาอีกแล้ว อยากได้นะ ขอ รีโล น้องหมาครับ ล็อกไว้ อันนี้ล็อกไว้ อันนี้ล็อกไว้ฮะ แล้วก็ วางตรงนี้ ตรงนี้ ถุงมือวางตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาถุงมือไว้นี่ก่อนครับ คราฟให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็ตรงนี้วางนี้ นี่วางนี้ น้องหมาอยู่นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวช่องมา ตัวนี้มา น่าจะไม่พอ น่าจะซื้อได้แค่2อย่างฮะ มา ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่16 18แล้วฮะ หุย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 ติด battle rage ไวฮะ 65 69 ขออีกที damage อย่างงี้สิ 101 เอ้ย ชื่นใจฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วนี้มาวางตรงนี้แล้วกัน อันนี้ เดี๋ยว เราต้องซื้อน้องหมาก่อนฮะ อย่าเพิ่งทะเลทลายเนาะ อึ๊บ นี่ วางตรงนี้พอดีครับ เอาครับด้วยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว ข้าขยับไว้ตรงนี้ล่ะ น้องน้ำกล้วย <laughs> เจอน้ำกล้วยเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะมันต้องวางท่านี้ปะ วางท่านี้ฮะ ส่วนอันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับชุดเกราะเรายังไม่พอ โอเคไปกันต่อฮะ ทำไมถึงไม่พอ ไอ้เกราะเนี่ยมันมีแค่40นะฮะมันมีแค่40ถ้าสมมุติมันติด Battle Rate มันได้แค่40แต่ไอ้น้ำยาขวดนั้นมันต้องใช้เกราะจำนวน45หน่วยนะฮะในการเปิดโอเค114 damage ขอสับน่าจะสัก2ที ปึ๊บปึ๊บเอา3ทีฮะนี่160 damage แบบนี้กินเอ้ยเอาดาบคู่เลยมั้ย <laughs> มันก็จะเกินไปหน่อยเนาะ reload 1ทีเอาเฮ้ยนี่ครับมานี่แล้ว Battle Rate ไวๆหน่อยอันนี้มา reload 1ทีมีอะไร reload 1ทีมีน้องหมามาแล้วฮะ1 2อันนี้วางได้ไหม จะเยอะเกินไปหรือเปล่า แตรฮะแตร เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่ง อันนี้ใส่ไปก่อน ชีส เอาวางไว้ข้างล่างได้ไหม ชีสกับกล้วยครับเริ่มมีช่องว่างเพิ่มขึ้นนะ โอเคไปกันต่อครับ ถ้ามีชุดเกราะอีกชุดหนึ่งก็จะวางได้นะวางได้เดี๋ยวขยับมาตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวน้องหมาน้องแมวอีก9ตัวครับน้องหมา9ตัวฝั่งตรงข้ามเล่นขวานเล็กเอ้าเขาไม่รวมขวานใหญ่หรือเขาหาไม่ได้ผมว่าเขาหาไม่ได้ครับอันเนี้ยผมเป็นประจำพอจะเล่นขวานปุ๊บมันจะได้แค่ข้างเดียวฮะมันก็จะออกมาสักประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บสูสีฮะสูสีสูสีแต่เขามีเกราะฮะเราโดนปลดเกราะไปแล้วครับเราต้องสับให้แรงกว่านั้นแรงกว่านั้น โอ้โห เดี๋ยวนะ stamina เราไม่พอใช้ฮะ อันนี้เขาได้ cri ด้วย ทั้งที่เลือดเราเยอะกว่าเขานะ น้องหมามาอีกแล้วฮะ เอายังไงดีวางตรงนี้แล้วกัน วางปุ๊บเหลือตั้ง7บาทอันไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน น้องตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ อันนี้วางตรงนี้ฮะ critical ขึ้น 3% แล้วเนาะแต่ไอ้ปลอกคอเนี่ยผมได้น้อยจัง อยากได้มากกว่านี้นะอยากได้มากกว่านี้ปึ๊บ โอเคไปกันต่อฮะไอ้ขวดนี้ผม <laughs> ไปมาชุดเกราะหาไม่เจอ อาจจะต้องแบบว่าทำไมถึงต้องเป็นชุดเกราะตัวนี้ นอกจากไอ้เกราะที่ได้ตอน Battle Rate แล้วเนี่ยถามว่าดีตรงไหนผมว่ามันถูกฮะ มันถูกติด Battle Rate แล้วครับปึ๊บปึ๊บ70 140สับ สับ70สับ stamina ไม่พอฮะ หมด Battle Rate แล้ว โอ้โห ต้องรออีกรอบนึง อีกทีไม่ทันนะ โดน stun ด้วย มีชีส18 บาท เอา อันนี้3บาทเอาน้องหมามาคราฟก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้วางตรงนี้นี่วางตรงนี้ตรงนี้ โอเค reroll เล่นหนึ่งทีสิล็อกอันนี้ไว้ครับแล้วไปกันต่อฮะ เราเหลืออีกกี่หัวใจเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปึ๊บปึ๊บ มีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Battle Rage ยัง Battle Rage แล้วฮะ โอ้โห120ซับซับอีกทีนะ คุณเหลือหัวใจดวงเดียว <laughs> เหลือหัวใจดวงเดียวอะน้องหมาลดราคาครับอันนี้มาแล้วแล้วก็น้องหมาอีกตัวหนึ่ง เราก็ส่งเขาไป craft เรื่อยๆฮะ แล้วก็น้ำยานี่เราไม่มีอะไรเพิ่มบ้างเหรอ ถ้าสมมุติผมวางตรงนี้อะ วางตรงนี้เพิ่มนะแล้วก็เอาน้องหมาวางตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียงกัน3ตัว เรียงกัน3ตัวแล้วก็เอา อันนี้ไว้นี่อันนี้ไว้บน1อันนี้1อันนี้1ตอนนี้ผมคลิ1 2 3 4 50% แล้วนะ 50% แล้วครับ reroll เล่นหนึ่งทีสิ ตามจริงผมซื้ออันนี้มาสักอันก็ได้นะแต่ตังค์ไม่ค่อยมีครับเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ มีแตรไอแตรตัวนี้ผมเอามาเร่ง Empower นะฮะ damage เขาจะได้พุ่งแรงๆเนาะส่วนอันนี้ผมจะเอามาค่า อุ้ย เฮ้ยคริแรงเนี่ย ผมจะมาเพิ่มค่า luck เฉยๆนะ อุ้ยเราก็โดนนะ60ติด Battle Rage โอเค อยากได้ชุดเกราะเพิ่มจัง <laughs> อันนี้เอามาอีกไหมไม่เอาแล้วเนาะ เอามาอีกปะ จะมาใส่ตรงไหนใส่ไม่โอเค reroll หนึ่งทีน้องหมาอีกอันหนึ่งแตรพอแล้วครับพอแล้วเอ้ยชุดอันนี้มาฮะ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็เอาน้องหมามา craft ต่ออันนี้วางตรงนี้แล้วก็ เอาชีสวางตรงนี้เอาขึ้นไป ตึ๊ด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 ตอนนี้แถวนี้ครบแล้วครับ แถวนี้ครบทั้งหมด5ตัว5ตัวเดี๋ยวใส่ตรงนี้ตัวหนึ่งเป็น6ถ้าผมถอย มันก็ยังถอยได้อีก1ช่องนะ แต่เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนตรงนี้เหลือ2บาทโอเคไปกันต่อฮะ เรามีแร่นี่ค่อนข้างน้อยนะ ดูบ้านเขาสิ เต็มตัวไปหมดเลยด้วย <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้108ฮะ108ตอนนี้ เอาดิ เอาดิฮือฮืออะไรล่ะฮือฮือ ปึ๊บ83ครับฮือเราฮือบ้างฮะฟันฟัน ฟันไป90 98ขออีกทีได้ไหมโอ้โห374ฮะ ไหนดูซิ damage เรา200แล้วครับ200เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นทีละ50ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ตังค์เหลืออยู่ 17 บาท 756 756 17 ซื้อได้แค่ 2 อย่างฮะ เลือกเอา ผมเลือกเป็น stamina แล้วก็เอาอันนี้มา ปึ๊บ ล็อกอันนี้ไว้ครับ แล้วก็ รวมก่อน แล้วก็ อันนี้ มันต้องวางท่าไหนวะเนี่ย ท่านี้ วางท่านี้ แล้วนี้วางนี่ฮะ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อฮะ ชุดเกราะอีกชุดหนึ่งผมก็ยังไม่มีอีกเช่นเคย <laughs> เช่นเคยฮะ โอ้โห มังกรเต็มเลยฮะ ดูเขารัว รัว รัวเราติด Battle Rage แล้วครับ ซับ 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 ชนะแล้วฮะ กินง่ายครับสายนี้ กินง่ายเล่นง่ายหรือเปล่า หรือเปล่าอะ <coughs> เรามาดูกันว่ามันหรือเปล่าฮะ อันนี้ผมมีหมา 5 ตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งแสดงว่าคริ 60% ฮะ แล้วก็เรามี Empower อยู่ 2 หน่วย <laughs> ทำไมตานี้มันขึ้นมาน้อยจัง คือ key item ผมนะสำหรับพวกนี้เลยก็คือ 1 จะต้องมีน้ำยา stamina เพียงพอนะ คือเขาไม่จำเป็นจะต้องแบบ มีเต็มไปหมด ผมคิดว่าสัก 3 ขวดกำลังดี แต่เนี้ยผมว่าน้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อยสำหรับผมอะนะ มันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเนี่ยติด Battle Rage แล้วใช่ไหม เขาจะใช้ stamina น้อยลงนะครับ จาก 5 เหลือ 2.5 นะฮะ ก็ แล้วทีเนี้ยเขาจะสับรัวๆเลยสับปึ๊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 บ แสดงว่าประมาณ 5 ทีเนี่ยศัตรูก็ตายแล้วนะ ก็เลยเอาแค่แบบว่าเติมได้ประมาณ 5 ที ส่วนอย่างที่ 2 ที่ผมยังไม่มีก็คือชุดเกราะฮะ ผมอยากได้อีกชุดหนึ่งนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่า อะไรน้ำยาไอ้ Armor Potion ผมมันเปิดไม่ได้ ไอเนี้ยมันมีแค่ 40 หน่วยฮะ เกราะมีแค่ 40 หน่วย ซึ่งมันต้องใช้ 45 หน่วยฮะ น้ำยาไอ้มันไอ้ Armor Potion ผมเลยเป็นหมันอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ไอเนี้ยผมมีน้อยไปหน่อย เจ้าปลอกคอเมื่อกี้มันขึ้นมาอีกอันนึงใช่ไหมปลอกคอน้อยไปหน่อย บางตานี่ผมได้ 4-5 อันเลยนะ แต่นี้เราได้แค่อันเดียวครับ ก็เลยดูน้อยไปนิดนึง มันก็เลยสับศัตรูไม่ตายใช่ไหม <laughs> อันนี้พอแล้วครับ ส่วน Fanny Bag เรียงกันเนี่ย โอเคแล้วฮะ โอเคแล้ว สำหรับตัวนี้ กับคนที่แบบว่าไม่ใส่โล่นี่ ฉิวเฉียดนะ ผมมองว่าฉิวเฉียด ยังไม่ถึงกับเก่งนะฮะ ยังไม่ถึงกับเก่ง โล่สัก2อัน น้ำ3ขวด ส่วนแตรเนี้ยอันเดียวก็พอนะ ที่ผมซื้อมาเพราะว่าเห็นช่องมันว่างฮะ เพราะว่ามันเพิ่ม Empower ได้ Empower จะทำให้ดาบนี้แรงขึ้นนะฮะ 1 Empower เพิ่ม5 damage เลยนะ และทีเนี้ยผมไม่รู้ว่า โบนัสของ Empower ตัวเนี้ยน่าจะทบเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพราะ Empower รู้สึกมันจะเพิ่ม1 damage ต่อ1หน่วยด้วยนะฮะ มันก็อาจจะทบเข้าไปอีก ส่วนขลุ่ยนี้ผมซื้อมาเพราะว่าอยากได้ค่า luck อะเนี่ย 3 หน่วย luck เนี่ยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันโจมตีโอกาสโจมตีโดนมันแค่ 80% เอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ผมก็เลยต้องมาเพิ่ม เพิ่มความแม่นยำนะ เอ้ย นี่ไง ถูกลบออกไปอีก3 3 ทำความแม่นยำนั่นเหลือ 95 ประมาณนี้ฮะ โอเค มีกลับมา 60 ดาวแล้วฮะ เมื่อกี้ล่วงไปอยู่ที่ 15 ดาว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ